สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องนาคบัว จะพาท่านมา ดู อาชีพ ทำกล้วยฉาบกล้วยเบรกแตกกล้วยหินเนาะแล้วก็กล้วยทอด กับบ้านป้าลวนเนาะ ก็ อยู่หมู่ห้าตะโม่ ครับที่เห็นอยู่นี่นะฮะกล้วยเนี่ย ครับ ครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะกล้วยฉาบ
ลวน
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุเจ็ดสิบหก
โอ้เจ็ดสิบหก นั่งทำ <laughs> ยังนั่งทำไหวอยู่กันกี่คนครับเนี่ย
สองคนแม่ลูกเออ
สองคนแม่ลูก
เออ
เอาแล้วมีลูกคนเดียวหรือว่ามีหลายคน
มีลูกสองคนแต่คนที่อยู่กรุงเทพ
อ๋อคนอยู่กรุงเทพ
อืม
อ๋อ คุณเรียกคุณยายลวนเนาะ คุณยายลวนนี่ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
จะเริ่ม ยังไม่พอปีเลย
ยังไม่พอปีเลย
ยัง
ก่อนหน้านั้นไม่ได้ทำอาชีพ
ไม่ได้ทำอาชีพทำนาทำไร่
ทำนาทำไร่
ใช่
ทีนี้ทำแล้วมันขาดทุนหรือยังไง
ทำ ทำแล้วมันก็แย่ขาดทุนแล้วก็ต้องมาแย่
แย่ขาดทุนเป็นหนี้ธกส
ที่นี่ก็ส
<laughs> ก็ก็เลยเปลี่ยนมา
แล้วก็ลองเปลี่ยนอาชีพ ทอดไปทอดมั่ง
อ๋อ นึกใครชวนใครแนะนำอ่ะ
อย่างเงี้ยทำเองทำเอง
อ๋อ
มีชื่อตัวเอง ก็ลองมาลองดู
เคยทำเหรอเมื่อก่อนเคยทำขายเหรอ
เมื่อก่อนเป็นสาวเป็นหนุ่มก็เราทำของเราอาชีพเลย
อ๋อที่เก่าก่อนเคยทำอยู่
อาชีพเก่าแก่
แล้วก็กล้วยนี่เราเรารับซื้อหรือว่ามีเองบ้าง
อ่าเราซื้อเขาซื้อเองมั่งนิดหน่อย
ของเราที่ทำก็มีเองบ้าง
มีอยู่ในไร่มีมั่ง
อ๋อมีบ้าง
แต่ไม่มาก
แล้วก็ แล้วก็มาทำเนี่ยกี่กี่อย่างแล้ว
ก็ทำได้สามอย่างทอดไปทอด
อืม
เบรกแตก
กล้วยทอดกล้วยทอดเบรกแตก
เบรกแตกกล้วยฉาบสามอย่าง
กล้วยฉาบ สามอย่างมีกล้วยฉาบหักมุกกล้วยฉาบกล้วยน้ำว้า
มัน
อ่าท่านผู้ชมไปดูเอ่อว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงแล้วก็วิธีการสไลด์กล้วยเนี่ยลง
สไลด์ทะเลยลงกระทะเลยสไลด์ลงกระทะ
สไลด์แล้วลงกระทะเลย เอ่อไม่ต้องไปแช่เป็นไอแช่เขาเรียกอะไรนะ
ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องแช่ไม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 ่มีเลย
แช่น้ำปูนอะไรนะไม่ต้องแล้วเนาะ อันนี้เทคนิคใหม่ทำใหม่
เทคนิคใหม่
<laughs> นี่คือกล้วยกล้วยหักมุกเหรอ
กล้วยหิน
กล้วยหินอ๋อ
ก็เห็นลูกมันน้อย
ทำ ที่เขาว่าหินเนี่ยมันเพราะลูกมันน้อยเหรอ
เล็ก
นี่ครับเนี่ยครับพอพอสไลด์ปุ๊บมันจะลงเลยครับสไลด์อ่ะเขาเรียกสไลด์เขาเรียกคืดเหรอคืดหรือสไลด์ก็เหมือนกันเนาะ เหมือนกัน
อะไร
อันนี้ลูกชายเหรอลูกชายยายล้วนเนาะ
ตาย
คือเอส
เอสเหรอ เออนี่ครับโห ยังหล่อยังหนุ่มอยู่แล้วอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่ สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าเอง ครับ โอ้คือ คือนี่ ไม่ต้องกลัวบาดกลัวอะไรเลยเนาะ
ไม่ต้องกลัวมีถุงมือ
อันนี้เขามีเป็นเป็นเทคนิคเป็นใบมีด ใบมีดเหมือนใบมีด กบ คืดไม้นะครับนี่ครับ นี่คือกล้วยฉาบ กล้วยฉาบหิน
มุกก็ได้น้ำว้าก็ได้
เนี่ย นี่นี่นี่คือกล้วยดิบ กล้วยดิบคือกล้วยหินจะลูกจะสั้นแล้วก็เล็กขนาดนี้ ถ้าน้ำว้าจะใหญ่ยาว
จะอร่อยคนเห็นคนเห็น
เอ้ยใช่ใช่ยาวกว่านี้หน่อยน้ำว้าเล็กกว่านี้ก็มีแต่ถ้ากล้วยหักมุกจะยาว
คนเห็นจะอร่อย
จะหักมุก
ครับนี่ก็คือคือขั้นตอน มันมืดไม่เห็น นี่คือขั้นตอนในการฉาบ ท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมามาแวะซื้อกันได้นะครับที่หมู่ห้าบ้านตะโม่ติดถนน ติดถนนลาดยางเส้นใหญ่เลย นะครับหมู่ห้าบ้านตะโม่ มีมีเบอร์ไหม น่าบอกเบอร์โทรหน่อยดิ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดสองสอง
แปดสองสอง
เก้าสามห้าเจ็ด
เก้าสามห้าเจ็ดอีกเที่ยวนึงอีกเที่ยวนึง
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดสองสองเก้าสามห้าเจ็ด
แปดสองสอง เก้าสามห้าเจ็ด คุณยายลวน
คุณคุณเยล้วน
ติดต่อได้เลยโทรสั่งล่วงหน้า เอ๊ะมีออเดอร์จากกรุงเทพมาเหรอ
ไม่รอดเลยจากนี้
โอ้ที่ทำกันเนี่ยนะ เราส่งยังไงอะ
อืม
เขามารับเองเหรอ
เขามาเอาเอง
โอ้เยอะไหมครับเอาที่เยอะไหม
เป็นพันละบาทเลยพันห้า
พันบาทโอ้โหก็เยอะ
เยอะนะของจำนวนเลย
โอ้โหแล้วก็
ช่วงเทศกาล
เทศกาลเขามาเรื่อยๆมาทีละ
อ๋อเขา ผ่านมาอะไรมาเขาก็มาเอาไปแต่เขาผ่านอยู่แล้วคนกรุงเทพที่เอาไปขายกรุงเทพแล้วเขาผ่านอยู่แล้ว
แต่เรา แต่เราแต่เราเขาให้ส่งแต่เราส่งไม่เป็นนะ
อ๋อเราส่งไม่เป็น ส่งไม่เป็นโอ้นี่กล้วยที่สองคือกล้วยทอดนะครับท่านผู้ชม เนี่ยที่ดูช่องนาคบัววันนี้คุณยายลวน ทำกล้วยฉาบกล้วยทอดกล้วยเบรกแตกนะเนี่ยแวะมาซื้อกันได้เลยข้างถนนเนี่ยบ้านตะโม่หมู่ห้า ตำบลบารกรรมอำเภอบารกรรมจังหวัดเบรกแตกใช่ไหม
เดี๋ยวแตก
เบรกแตกจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ยนะ อ๋อเป็นกล้วยสุกที่งอมแล้วนะเราทอดเราฉาบไม่ได้แล้วนะ
ซุกไปซุก ได้ไม่ได้แล้ว
เราก็เลยมาทำเป็นกล้วยเบรกแตก ถ้าทำกล้วยทอดก็ก็งอมเกินอีก
งอบเกิน
งอมเกินอีกก็เลยทำเป็นกล้วยเบรกแตกครับท่านผู้ชมนี่ฮะถุงละเท่าไหร่นะอย่างเงี้ย
ไม่ยี่สิบ
แล้วก็ถุงใหญ่อะ
บาทเลย ห้าสิบ
อ๋อถุงใหญ่โน่นห้าสิบก็จัมโบ้นี่ครับท่านผู้ชม จัมโบ้นี่ห้าสิบ
ใหญ่ๆนะฮะ
ถุงห้าสิบถุงจัมโบ้อ๋ออันนี้อันนี้คือห้าสิบ
เนี่ย
กล้วยฉาบนะ
เดี๋ยวถาม
กล้วยฉาบเล็กนี่ยี่สิบ
ยี่สิบ
แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้ก็ยี่สิบเหมือนกัน
อยากจะยี่สิบยี่สิบ
แต่คนละ packing
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่แพ็คนี่แพ็คถุงสวย นี่แพ็คถุงไม่สวย ครับนี่ครับวัตถุดิบ ที่เห็นอยู่นี่คือ อันนี้คือกล้วยน้ำว้าเราธรรมดา มีลูกใหญ่ลูกเล็กลูกยาว โอ้ลูกยาวครับนี่ครับ วัตถุดิบ ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับท่านผู้ชม
ไหน
อันนี้คือกล้วยน้ำว้าไอ้อะไรนะกล้วยกล้วยหักมุกกล้วยหักมุก แต่กล้วยหินนี่ปอกหมดไปแล้ว
ตัว
ดีเหรอ
หิน นั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
ลองค้น
อ๋อเนี่ยเหรอ
นั่นแหละ
อันนี้คือหิน
นั่นแหละนั่นแหละ
ส่วนไอ้นี่หักมุกครับยาวๆเนี่ย ยาวๆนี่หักมุก ยาวๆนี่หักมุกแล้วก็สั้นนี่ หินเนี่ยอ๋อหินสั้น ถ้าหักมุกก็จะยาว ไม่ใช่มีแค่นี้ข้างในยังมีอยู่นี่ครับนี่ครับ มีกล้วยน้ำว้าวางเต็มห้องเลย ยัง ก็ตั้งแต่ตีห้านี่ยาวไปเลย
ยาวไปสามทุ่มห้าทุ่ม
ตั้งแต่ตีห้านี่ยาวไปจนสี่ทุ่มห้าทุ่ม
ยาวไปสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืน
ดาบกล้วย กล้วยไอ้เบรกแตกเนี่ยเก็บได้หลายวันแต่กล้วยทอดเนี่ยวันต่อวัน
ไม่ใจ ไม่ได้ อ่าสองวันต่อวัน
อ๋อ
แต่ก็สองอย่างน้อยก็สองวัน
ครับคุณยายลวน อาจลองเชิญชวนที่ว่าเชิญชวนลูกค้า ให้มาสั่งออเดอร์มาซื้อมาแวะซื้ออะไร
มาเลยให้แวะมาฮะซื้อสั่งได้ทั้งนั้น
สั่งได้ทั้งนั้น
ได้ทั้งนั้น
ก็โทรตามเบอร์โทร
จะทำ แล้วก็ทำให้
โทรล่วงหน้าได้
เราล่วงหน้าได้
เพราะว่า เดี๋ยวเชิญชวน
เชิญชวนมาเลย
ครับ
รับออเดอร์ไม่อั้น
ไม่มีอั้น
ไม่อั้น
คุณยายลวนตั้งกระทะจะทำกล้วยเบรกแตกให้ท่านผู้ชมได้ดู
มาอะไร
ไม่ละ เนี่ยก็ซุกเนี่ยก็ซุก
ครับ อ๋อ นี่กล้วยสุกกล้วยงอม
เออแล้วก็ซุกละ
กล้วยงอม กล้วยงอมกล้วยแบบเหมือนกับกล้วยเล็กที่เราทำขนมกล้วยอะกล้วยเละๆนี่แหละ แต่มาทำอย่างเงี้ยเป็นกล้วยเบรกแตก แล้วมันไม่ติดกันนะ พอลงกระทะปุ๊บมันไม่ติดกัน
ลง
ต้องให้ความร้อนได้ที่เหรอ
วันไปที่
คุณคุณยายลวนแก คิดเองแหละเรียกสไลด์เองนะครับ สไลด์เองเลยครับท่านผู้ชม เนี่ย นี่คือกล้วยเบรกแตก ก็ติดต่อ ตามเบอร์โทร สั่งได้นะครับ ที่บ้านตะโม่กันตลอดตั้งแต่ตีห้า ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง สไลด์กล้วยเสร็จแล้ว ก็ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากครับ
มีน้ำเกลือ มีน้ำเกลือ
ปอกกล้วยให้สะอาดล้างให้เอี่ยมแล้วก็ใส่น้ำเกลือ
แค่นั้นแหละ
กี่นาทีเนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้เหลืองเหลืองใกล้ได้ที่แล้วครับ นี่ครับคุณยายลวนกล้วยเบรกแตกกล้วยฉาบ กล้วยฉาบน้ำว้ากล้วยฉาบ กล้วยหักมุก มีกล้วยหิน มามาซื้อคุณยายเขาประจำเหรอ อยู่ที่ไหนเขาเนี่ย
วันแรก
อยู่ปากแรดไปผ่านมาผ่านก็แวะ ที่ถูกใจที่สุดอะไรอร่อยที่สุด
ชอบกินกล้วยทอด
ชอบกินกล้วยทอดกล้วยฉาบกล้วยอะไรเบรกแตกนะได้ลองไหม
จ้ะ ไม่ได้ไม่ได้ลองเลย
ยังไม่ได้ลองโอเคขอบคุณครับตอนนี้ลูกค้าก็มานะฮะท่านผู้ชม นี่ มีลูกค้ามาหนุนบอกว่ากล้วยทอด อร่อยถูกใจแต่ เป็นขาประจำบ้านอยู่ปากแรดคุณยายกำลัง เอ่อหยิบใส่ถุงครับ
เจอไม่ค่อยงอน
นี่คือลูกค้าบริการลูกค้า ราคาเริ่มต้นยี่สิบบาทใกล้จะได้ที่ได้ที่แล้วเหรอ
ทีแล้ว
อ๋อ ผมนึกว่าจะรอให้มันแดงอย่างในถุง นี่เดี๋ยวพอพอไปโดนลมก็แดงเลยทีเนี้ย
เดี๋ยวพอมาก็จะสีมันก็จะสวยที่นี่
อ๋อพอโดนลมแล้วมันแดงมันเอง
แดงสวย
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม ดูน่ากินมากเลยครับสีเริ่มเหลืองเริ่มแดงขึ้นมาเรื่อยๆ นะที่เรากำลังถ่ายอยู่นี่ เทคนิคก็คือเกลี่ย เกลี่ยให้พึ่งลม
สีลม
พอได้ลมปุ๊บเดี๋ยวก็จะแดง
แต่เขาชอบสีนี้
ใช่ถ้าสีแดงมันจะดำไป
อ่ามันจะดำไปนะสีนี้
เนี่ยสีสีมาตรฐานคืออย่างนี้ท่านผู้ชม ต้องการสีนี้แบบนี้ ติดต่อเบอร์โทรมาได้นะครับคุณยายลวนบอกรับไม่อั้น ครับผม ขอบคุณคุณยายลวนที่ให้เมตตาให้ช่อง YouTube นาคบัว
อ่า
มาถ่ายนะครับขอบคุณครับขอให้มีอายุนานๆอยู่สักร้อยปีเนาะ